ปัญหาของทุกคนเมียฝรั่งต้องรู้อย่าง อุ้ย what is that? น้ำร้อน โอ้ย อีท่าไหนนะฮะ กำลังซิเฮ็ดวิดีโอ Thank you แวนสวัสดีครับบอย ปัญหาของทุกคนเมียฝรั่งต้องรับรู้ยายจ๋าเอ้ยนะ แต่ปัญหาของเราไม่มีใครอยากเข้าใจและอยากรู้และอยากรับผิดชอบนะ นี่คือชีวิตเมียฝรั่งจริงๆเนาะว่าซั่นเพิ่นว่านะ <laughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย <coughs> โอ้ย
Het is warm hoor.
โอ้ยผัวเอาใจสำลักน้ำลายตุยซะวะ จริง <coughs> จริง ปัญหาของครอบครัวของทุกคน เรารับรู้ <coughs> และเราก็ห่วงเขานะ เออ นะห่วงเขาแนะนำเขาซอยเหลือเขา แม่นบ่แม่นบ่ <laughs> นะ แต่แล้วทั้งแล้วถึงกำหนดกฎจุด ถึงแม้เราจะห่วงหรือแนะนำในมุมทางเหมือนมันมีทางออกได้ มันบ่มีผู้ใดมาทำตามเฮาหรอกยายจ๋าขอบอกทุกคน ไม่มีใครนะ มองเหมือนจะเป็นดีด้วยซ้ำในการแก้ไข แต่ไม่มีใครต้องการเอาไปปฏิบัติทำในชีวิตของพวกเขาหรอก อันนี้ฝากถึงไม่ต้องทุกข์นะฮะ เออ วันนี้ปลดล็อกของการว่ามันเป็นชีวิตเขา เราห่วงเราเคยช่วยเราเคยดูแลเขามาแล้วนะทุกคน เออ จากคำถามนี้นะ เราเคยช่วยเราเคยดูแลเขามาแล้ว เราเคยแนะนำเราเคยทำทุกอย่าง หยุดเถอะ หยุดที่ตัวเราเนี่ย ปล่อยเขา เวรกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำนะ เออ สิ่งที่เขาทำมันเพิกพูนหนี้สินหรือปัญหาของเขา เล่าสู่กันฟังเราก็ได้แค่ปอง แล้วบอกว่า เออ สู้กันไปสู่เอ้ย เออ ยังยายจ๋าเนี่ย สู้กันไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ยรับผิดชอบให้บ่ไหวและสังขารเจ้าของบ่มีปัญญาหาเงินซอยผู้ใดและ เออ ว้าวสังสันโลดอย่าได้คิด อย่าได้ปลดล็อก ตามล้างตามเช็ด เหมือนที่เราเคยทำนะ นับซิกี่ครั้งที่ช่วยเหลือทุกคนนะโอเค อันนั้นผ่านมาแล้ว แต่นับจากวันนี้หยุด ถึงแม้เราจะช่วยจนหมดกระเป๋า หรือหมดแรงเรานะ ชีวิตเขาก็ดีได้แค่แวบๆ เพราะเขาเรียกอะไรอะภาคปฏิบัติเนาะเออ ของการกระทำของดำรงชีวิตของเขาอะมันเป็นแบบนั้น บอกเลยเราต้องยอมรับและเข้าใจแล้วถอยหลังมาอยู่กับตัวเอง ยิ่งต้นทุนเรามีไม่เยอะ แรงเราหมดไปทุกวัน เงินในกระเป๋าก็ร่อยหรอ ให้รักษาไว้ เห็นแก่ตัวได้แล้ว เพื่อที่จะไว้ดูแลตัวเอง ถ้าเราลำบากหรือว่าเกิดปัญหาในวันข้างหน้า เอ่ยปากออกไป นะ เราทุกข์ใจ และน้อยคนนะฮะ ที่จะไม่ทำถึงแม้ทำมันก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่มี เนาะอย่าลืมคำนึงย้ำย้ำเสมอว่า อย่าลืม ทุกครั้งที่หยิบยื่นช่วยเหลือ คือยามเขาลำบากก็คือ ไปตัดหนี้ไปล้างหนี้ล้างสิน ไปอันนู้นอันนี้อันนั้น นะไม่ได้ไปต่อยอดให้เลย แม้กระทั่งต่อยอดลงทุนนู่นนี่นั่น สุดท้ายทุนหายกำไรหดมันก็เป็นตัวอย่างนะยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยลงทุนให้ครอบครัวนะ ไม่ว่าพี่ว่าน้องหรืออะไรแหละเล็กๆน้อยๆเริ่มต้นเรามีความหมายว่าความคิดว่าเออเนาะต้นทุนนี้วางตรงนี้เออเขาต่อยอดไปนะทุนไม่หายกำไรเราไม่ต้องการ เออ มีเวลาลงทุนก็เอาไปพอหมดเออได้แล้วก็เอาทุนมาวางไว้ แรกๆมันก็ได้อย่างนั้นจริงๆแต่สุดท้ายนานเข้าทุนหายกำไรหดถามหาทุนใหม่ แล้วเจ้าสิสร้างทุนจากใดมาให้เขาได้มากมาย ยิ่งสภาพ10 20 ปี อันคนทางเมืองไทยแล้วมองอย่างเดียวว่า ยิ่งอยู่โดนโห้ยรวยว่าดี ปาโทในช่วงระหว่างชีวิตที่เฮ็ดงานมานะอ่ะเปรียบเทียบยายจ๋า20กว่าปีนะ ถ้าบ่แบ่งปันส่วนให้กับเจ้าของมันสิเหลือบ่ มันสิเหลือไว้ support ตัวเองบ่ความทุกข์มันสิไปกองอยู่ข้างหน้าว่าสิไปเอ่ยปากขอไข่เพราะยายจ๋านี่เกินตั้งแต่แรกเลย นะว่าถ้าสันลำบากผู้ใดซอยสันใดคำนี้มันจะกระตุ้นอยู่ในหัวใจสันเสมอ ยายจ๋าเสมอ เพราะว่าพ่อเป็นคนย้ำแม่เป็นคนบอกนะฮะ คำพูดพ่อที่เด็ด แม้จะขี้เมาคว่ำหน้าพูดก็ตาม มึงจำไว้เด้อไอ้จ๋าชีวิตมึงอ่ะบ่รวยย้อนพี่ย้อนน้องนะ ยามมึงลำบากมึงอย่าหวัง พวกนี้ซอยมึงบ่ได้ คำนี้ยายจ๋าขอบคุณ นะ มันเป็นจุดปลุกสติให้เราได้รู้ นะ ได้เก็บ ได้ปกป้องตัวเอง หลายๆ คนอาจจะไม่มีคำพูดของพ่อแม่ที่ให้เป็นพลังกำลังใจ นะ แต่ยายจ๋าได้คำสั่งสอนนะ จากพ่อแม่นะคะแล้วยายจ๋าก็ ทำแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นถึงบอกว่ามันเขาเรียกว่าเจ็บนะมันเจ็บกันทุกคนแหละแต่ถ้าเรามีสติดึงตัวเองตั้งหลักและ save ตัวเองให้ไหว ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตเราก็ปลอดภัยนะเฉพาะเราอะนะปลอดภัยนะคะถ้าเราต้องใช้สติการคนหาเงินมีเงินเนาะ ทำงานคำว่าหาเงินนะมีเงินมันไม่ได้มีได้มาฟรีๆหรือหล่นจากฟ้าหรือผัวหาให้นะแลกด้วยแรงแลกด้วยสังขารแลกด้วยตัวเองล้มป่วยน็อกน็อกน็อกมาสักกี่รอบอย่างยายจ๋าสภาพไปไม่ถึงเกษียณเห็นไหมเนี่ย นะ10 ปีที่แล้วน็อกรักษาตัวเองไม่จริงจนสุดท้ายกระดูกเลื่อนเป็น1เป็น2เป็น3สภาพวันนี้เราก็ต้องมานั่งทำใจและรักษาตัวเอง นะแต่การที่จะมานั่งฟังปัญหาพี่น้องมันก็ยังมีเหมือนเดิม นะฮะในสภาพมุมฟังเราก็ต้องตัดออกจากหัวใจได้แค่ฟัง นะฮะกรรมใครเวรมันเพราะการกระทำดิ้นรนกระตือรือร้นชีวิตเขาก็เพื่อครอบครัวเขา นะไม่ใช่เพื่อเราแล้วตัวเราล่ะจะยืน อยู่เพื่อพวกเขา ทุกคน ไปยันกระดูก เข้าโลงเลยหรือไงไหวเหรอ ไหวจริงเหรอ ไม่ไหว นะตั้งสติเถอะยอมรับเถอะเราทำได้มากขนาดเนี้ย ก็สุดยอดแล้วโชคดีของพวกเขาทุกคนแล้ว ที่เคยได้รับจากเรา นะจากเมียฝรั่งทุกๆคนเนี่ย ไม่ว่าเล็กหรือน้อยนะ หรือเท่าไหร่เขาก็เป็นผู้ได้รับ ถามตัวเองสิ ได้รับอะไรบ้าง จากคนเหล่านั้นขอเพียงแค่คำพูดดีๆกำลังใจ เนาะเล็กๆน้อยๆถามไถ่สบายดีไหมแค่นั้น บางคนยังไม่เคยได้เลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่จุดปัจจัยดึงตัวเองถอยหลังมารักตัวเอง save เงินตัวเองไว้ support ตัวเองกับชีวิตตัวเองที่เหลืออยู่ นะทำได้เร็ว เราก็จะอุ่นใจเร็วแต่ถ้าตัดใจไม่ได้สักทีนะเราก็ยังจมทุกข์กับความรู้สึกแย่ แบบนี้ไปอีกนาน เนาะชีวิตก็ว่าแหละการหัวใจเข้มแข็งอะ่ะมันก็ไม่เหมือนกันทุกๆคนยอมรับนะคะหลายๆคอมเมนต์ยังทำไม่ได้เลย ไม่มีเงินติดตัวทำงานไม่หยุดเงินที่ไหลนะอยู่ตลอดเวลาส่งลูกส่งหลานเกษียณแล้วอยากกลับบ้านแต่ตอนนี้ กำลังส่งค่ารถให้หลานลูกชายขอ อยู่อีก2 ปีหลานเรียนจบ ส่งค่ารถจบค่อยกลับมา แล้วอีก2 ปีถ้าแม่กลับไปจริงๆถามเถอะเงินไม่มีอ่ะเพราะว่าส่งตลอดเนี่ย คนทางบ้านจะรับเราได้จริงเหรอลองย้อนถามตัวเอง ย้อนถามตัวเองสำหรับรุ่นใหญ่เนาะยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจเข้าใจทุกๆคนนะหัวใจคนเข้มแข็ง ตัดใจยากเข้มแข็งก็ไม่เท่ากันแต่ เราต้องพินิจพิจารณาเปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตเปลี่ยน ทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขจนณนาทีสุดท้ายถ้าคิดว่าทำอยู่ทุกวันนี้คือความสุขก็ทำไปไม่ต้องทุกข์ทุ่มให้เต็มที่นะแต่ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อจะได้ เป็นเครื่องผลิตเงินให้กับคนที่ตัวเองรัก ด้วยความภูมิใจ ก็แค่นั้นจริงๆนะคะ